รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง มอบรัฐมนตรียุติธรรมเป็นเจ้าภาพหลักทำความเข้าใจต่างประเทศ ส่งตัวผู้กระทำผิดมาตรา 112 ให้ไทยค่ะ และยืนยันเดินหน้าเรื่องนี้เต็มที่
นะครับ ผมยืนยันได้ว่า คณะรัฐบาลชุดนี้ทำทุกอย่างทำเต็มที่และทำให้ดีที่สุดนะครับ ทำเพื่อประชาชนทำเพื่อประเทศชาติ
พลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม มอบหมายให้กรมสอบสวนคดีพิเศษ ติดตามมาดำเนินคดี และให้กระทรวงต่างประเทศชี้แจงประเทศต่างๆ เนื่องจากที่ผ่านมาผู้ที่กระทำความผิด
ที่กราบเรียนท่านนายก
ใช้เหตุผลการลี้ภัยทางการเมืองว่าถูกกลั่นแกล้ง
ท่านรองนายก ไป
ทั้งที่มีความผิดมาตรา
เรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องไอ้กรรมการ
112 ถือเป็นคดีอาญา โดยนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำให้ชี้แจงให้ต่างชาติเข้าใจค่ะ
เกียรติชาติ
ขณะที่พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย กล่าวถึงกรณีนายจารุพงษ์ เรืองสุวรรณ อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ไปจดทะเบียนจัดตั้งองค์กรเสรีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยที่สหรัฐอเมริกา ว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายและทำให้ประชาชาติเสียหาย หากจะแสดงความเห็นให้อยู่ในรูปแบบสภาปฏิรูปแห่งชาติจะดีกว่าค่ะ
ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษเรียกร้องให้ทุกฝ่ายแก้ปัญหาฉ้อราษฎร์บังหลวงไม่ไหว้คนโกงครับ
ให้เป็นแบบอย่างที่ดี ต้องเงยหน้ากล้าพูดยืดอกว่า ผมไม่โกง อีฉันไม่โกง เราต้องกล้าหาญพอ ที่จะ ไม่ยกมือไหว้ คนโกง คนโกงชาติบ้านเมือง ไม่ว่าเขาจะเป็นใครเป็นญาติพี่น้อง
พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ยังกล่าวถึงการทำงานของปปช. 57 ถึงการทำคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตว่าควรทำให้เร็วและรุนแรงให้คนเกรงกลัวว่าทุจริตต้องถูกจำคุกนานนอกจากผิดกฎหมายยังถือเป็นความอับอายของประเทศเพราะต่างชาติมองว่าไทยเป็นประเทศขี้โกงต้องแก้ปัญหาความอับอายของบ้านเมืองให้ได้หากไม่ทำแสดงว่าไม่ได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน